สวัสดีครับ ในยุคที่การทำงานส่วนใหญ่เปลี่ยนไปอยู่ในรูปแบบออนไลน์มากขึ้น สิ่งที่จะช่วยให้การทำงานของคุณสะดวก ราบรื่น และประสบความสำเร็จก็คืออุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกล้อง webcam หูฟัง ลำโพง สำหรับใครที่กำลังมองหากล้อง webcam ดีๆ สักตัว ผมขอแนะนำ Jabra panacast 20 กล้อง webcam อัจฉริยะที่ใช้งานง่าย ให้ภาพคมชัด ตอบโจทย์ทุกการทำงานของคุณ ไม่ว่าจะเป็นการประชุมส่วนตัวกลุ่มเล็กๆ ประมาณ 1-3 คน ที่ต้องการความเป็นมืออาชีพ การ coaching หรือการสอนคลาสออนไลน์ต่างๆ ให้ดูน่าเชื่อถือและไม่สะดุด รวมถึงการขายของออนไลน์ที่ต้องมีการโชว์สินค้าและ present งาน และเพื่อให้ Jabra panacast 20 ตอบโจทย์รูปแบบการทำงานของคุณได้อย่างมีประสิทธิภาพ สิ่งแรกที่เราควรจะทำก็คือ การตั้งค่าโหลดโปรแกรม Jabra Direct ไว้ในคอมพิวเตอร์ของคุณ เมื่อเสร็จแล้วให้เสียบสาย USB ของกล้องไปที่คอมพิวเตอร์ แล้วไปที่แอป Jabra Direct เข้าไปที่ Setting สามารถเลือกมุมมองของกล้องหรือ Field of View ได้ตั้งแต่ 45 60 75 และ 90 องศา ซึ่งการเลือกมุมมองของกล้องก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ และสถานที่ที่คุณอยู่ในตอนนั้น เช่น มุม 45 องศา เป็นมุมที่แคบที่สุด เหมาะสำหรับเวลาที่ต้องเปิดกล้อง ในสถานที่ที่มีสิ่งรบกวนเยอะ และไม่ต้องการให้ผู้ร่วมประชุมเห็นสิ่งรบกวนเหล่านั้น แต่ถ้าต้องการเป็นเฟรมสบายๆ ก็สามารถปรับเป็น 60 75 องศาได้ เมื่อมีผู้ร่วมประชุมหลายคน ต้องการนั่งแบบมีระยะห่าง ต้องการให้เห็นบรรยากาศในห้อง หรือสามารถเดินไปเดินมาได้ ก็สามารถเลือกแบบ 90 องศาได้เลยครับ นอกจากจะเลือกมุมมองกล้องได้แล้ว Jabra panacast 20 ยังมี Intelligent Zoom ซึ่งเป็นระบบ zoom อัจฉริยะที่ควบคุมการทำงานด้วย AI จึงช่วย zoom ให้ผู้พูดอยู่ตรงกลางโดยอัตโนมัติ และจัดภาพให้อยู่ในระยะที่เหมาะสม Jabra panacast 20 ยังมีโหมดพิเศษที่ตอบสนองความต้องการของผู้ที่มีอาชีพขายของออนไลน์ ที่ต้องมีการ present สินค้า รวมถึงการสอนหรือสาธิตวิธีการใช้งานสินค้าต่างๆ ที่ต้องการให้คนดูเห็นสินค้าในระยะใกล้มากๆ นั่นก็คือโหมด Picture in Picture ซึ่งสามารถตั้งมุมมองภาพที่ต้องการเจาะไว้ล่วงหน้าได้ ข้อแนะนำคือให้เลือกพื้นที่ข้างตัวในระดับที่เราถนัด หรือวางของที่จะแสดงอยู่บนโต๊ะ เพื่อความสบายเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้โหมด Picture in Picture ยังสามารถใช้ได้กับแอปพลิเคชันการประชุมชั้นนำ ไม่ว่าจะเป็น Line Call Google Meet Zoom หรือ Microsoft Teams ตามความสะดวกของผู้ใช้งาน ไม่เพียงแค่การประชุมเท่านั้น โหมด Picture in Picture ยังเหมาะสำหรับการเรียนการสอนที่ต้องมีการสาธิตหรืออธิบายรายละเอียดต่างๆ รวมถึงการขายของออนไลน์ เพราะจะทำให้เห็นวิดีโอ 2 หน้าจอพร้อมกันได้แบบเรียลไทม์ เสมือนมีกล้อง 2 ตัว ช่วยให้ลูกค้าเห็นสินค้า หรือการรีวิวของคุณได้อย่างชัดเจน โดยไม่ต้องตัดสลับไปมา เพื่อความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น แนะนำให้ใช้ Jabra panacast 20 ร่วมกับหูฟัง Jabra Evolve 275 หรือลำโพง Speak 710 หูฟัง Evolve 275 มีเทคโนโลยี ANC ที่ช่วยตัดเสียงรบกวนได้ถึง 10 ระดับ และยังมีไมโครโฟนถึง 8 ตัว ทำให้เสียงของคุณคมชัด สดใส สามารถรับสัญญาณได้ไกลสูงสุดถึง 30 เมตร ช่วยให้คุณพรีเซนต์งาน หรือประชุมแบบส่วนตัวได้ดีมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ Jabra Evolve 275 ยังมี Ear Cup ที่บุด้วย Duo Foam และหุ้มด้วย Leatherette จึงมีความนุ่มเป็นพิเศษ ที่สำคัญคือสามารถกันเสียงรบกวนจากภายนอกได้อย่างดี ช่วยให้คุณได้ยินรายละเอียดชัดเจนมากขึ้น ทำให้ไม่พลาดเรื่องสำคัญต่างๆ เวลาประชุมหรือคุยสาย ส่วน Jabra Speak 710 เป็นลำโพงแบบพรีเมียมที่มีขนาดเล็ก พกพาสะดวก สามารถใช้งานได้ดี ทั้งการทำงานและการพักผ่อน เชื่อมต่อแบบไร้สายในระยะสูงสุด 30 เมตร รองรับการประชุมกลุ่มที่มีขนาดตั้งแต่ 2-6 คน ในกรณีที่ต้องการขยายวงประชุมให้ใหญ่ขึ้น ก็สามารถเชื่อมต่อ Speak 710 2 ตัวเข้าด้วยกันได้ และยังมีไมโครโฟนที่รับเสียงรอบทิศทาง ตัดเสียงรบกวน จึงให้เสียงที่คมชัดสดใสเป็นธรรมชาติ สำหรับท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลสินค้าเพิ่มเติมได้จากช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ